มีประโยชน์ล้วนๆหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าอุ๊ยดื่มไมโลเป็นยังไงนะครับผมดื่มไมโลมีประโยชน์ล้วนๆบอกเลยว่า
คะ มีประโยชน์นะคะ ค่ะ และที่สำคัญอร่อยมาก
อร่อยรสชาติกลมกล่อม
รสชาติใช่รสชาติอร่อยกลมกล่อมนะคะใครที่ยังไม่เคยลองทุกช่วงเวลา
ดื่มได้ทุกวัน อ่าดื่มได้ทุกวันดื่มได้ทุกช่วงเวลานะครับผมไมโลของเรานะฮะ
อ่า ค่ะ ใช่แล้วนะคะ วันนี้ราคานี้ที่งานใหม่นี้เท่านั้นนะคะ ซื้อติดไม้ติดมือไปให้ลูกๆหลานๆที่บ้านนะคะให้ขายตอนละ
ขอบพระคุณ สิบบาท
สิบบาทเท่านั้นนะคะที่งานใหม่เท่านั้นนะคะที่งานใหม่นี้เท่านั้นนะคะ
ระหว่างระหว่างนี้เราจะร้องเพลงให้แฟนคลับได้ฟังด้วยนะครับผมลองได้ดอกพี่น้อง อ่า
เอาเพลงไหนพ่อ
เอาเพลงเพลงเสียงท้องนั่นแหม่
เอาเพลงเพื่อชีวิตได้บ่
บ่ได้
เอาเพลงเพื่อชีวิตสา
เพลงหยัง
เพื่อชีวิตแม่นี่แม่
เพลงหยังล่ะ
มักบ่าวรุ่นน้อง
อ่ะใครอยากฟังเพลงมักบ่าวรุ่นน้องอ่ะขอเสียงส่วนหน่อยเร็ว อ่า
ยานเด ยานตีว่าเอื้อยนี่เท่า
อ่ะ
กันบอกไปว่าหาเขา ยานเจอคำเบาเกียบนา ขึ้นคานนานนมบ่สมกันดอกไว้เอ้ย อย่าน้องนั่นมองแล้วเย้ยว่าเท่าบ่อยู่สมเท่า แต่ใจมันมัก
นี่
สิหากใจจังใดได้ ถึงน้องสิมองจังใด แต่ใจเอื่อยคิดบ่เอา กะสาธุแม่ กันแม่นใส่แน่นแต่เก่าให้โซกขอข้างสาเท่าได้แฟนผู้บ่าวรุ่นน้องแน่แม
อ่ะสวยๆหน่อยคร่ับป้าดนี่บอกเพลงเพื่อชีวิตเพื่อเสียงทองอ่ะ
แม่เพลงเพื่อชีวิตพ่อมีบ่
มีอยู่
เพลงไหน
มักสาวแก่
ลองจักหน่อยนะพ่อ
ถึงเจ้าสีเทา แต่เจ้าก็เป็นตาหัก ขอบอกคักคักว่าข่อยหลงมักผู้สาวกราวแม่ ใครสิว่าจังใดก็ปล่อยเขาไปข่อยนั่นบ่แค หลงรักรุ่นแม่หัวใจแน่วแน่นอเอา ผู้สาวสำหน่อยมาสำออยใส่ข่อยหลายคนแต่ใจข่อยมันบ่สนแต่มันสุดตันไปหลงมักสาวแก่ แม่นกามมาเทพแพงสอนแต่ข่อยคักแน่หลงมักสาวแก่ไม่แคร์แม่คนนินทา ขอบคุณครั
ค่ะขอบคุณนะคะ
บ อ่า
มาอุดหนุนไมโลนะคะดื่มแล้วดีมีประโยชน์ด้วยอร่อยรสชาติกลมกล่อมนะคะวันนี้ขายเพียงแพ็คละแปดสิบบาทแถมกระเป๋าผ้าหนึ่งใบ
ครับผม อ่า ครับ
และมีสิทธิ์สอยดาวรุ้นรางวัลใหญ่หม้อหุงข้าวพัดลมกระติกน้ำร้อนด้วยนะคะ
ครับผม
ราคานี้สิทธินี้ในงานใหม่นี้เท่านั้นนะคะ
โอ้โห บอกได้เลยว่ามีจนถึงวันที่สิบเลยนะฮะผมวันสุดท้ายเลยนะฮะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วนะคะอร่อยกลมกล่อมนี่คือเอกลักษณ์เฉพาะของไมโลเท่านั้นนะคะ
ใครที่ดูไลฟ์ เป็นรสชาติเอกลักษณ์ของเขาเลย
แซ่บ แมน แซ่บพอได้แซ่บธรรมดากลมกล่อมด้วย
กลมกลมกลมกล่อมนะครับผม
กลมกล่อมและก็ยังมีประโยชน์ให้พลังงานสูง อ่า
สูตรค่าสูตรเนี่ย
แมนน้องๆจะได้มีแรงในการเรียนรู้และทำกิจกรรมต่างๆได้ตลอดทั้งวันเลยดื่มได้ทุกวันทุกช่วงเวลานะคะ ขอบคุณนะคะรับไมโลไปดื่มฟรีได้นะคะวันนี้นะคะดื่มฟรีกันไปเลย
ตัวจริงเสียงจริงนะครับผมพวกเราเสียงทองเป็นตอนๆตัวจริงวันนี้นะครับผม
รับหนึ่งเซตมาถ่ายรูปได้เลยค่ะ
เชิญถ่ายรูปร่วมกันเลยนะครับมา
รับหนึ่งเซตเชิญถ่ายรูปร่วมกันได้นะคะ
ถ่ายรูปกับพ่อแสงทองตัวจริงๆพี่น้องเอ้ยปักมาจากไหนพี่น้องนะครับผม
ตัวเป็นเป็น พี่น้องถามมาน้องนาริตะอยู่กับผู้ใด
มาอยู่กลางตรงกลางก็ได้ฮะ
น้องนาริตะ
น้องลิตาอยู่บ้าน
อยู่บ้านอยู่กับใครคะ
อยู่กับคุณป้าครับผมพี่สาวพระเรา
แล้วก็อยู่กับคุณยายนะคะ ขอบคุณนะคะไปสอยดาวได้เลยนะคะรับหนึ่งเซตแล้วรอสอยดาวฟรีได้เลยค่ะ
ซื้อไมโลแล้วอย่าลืมไปสอยดาวนะครับผม
ขอบคุณค่ะ รางวัลใหญ่ออกอีกหรือยังคะ เมื่อกี้พัดลมออกไปแล้วนะคะเมื่อกี้พัดลมออกไปแล้วตัวหนึ่งนะคะ หม้อหุงข้าวอยากออกแล้วนะคะ ค่ะ แมวเบิ่งแต่ในโทรศัพท์อ่ามองแต่ในทีวีนะคะ ขอบคุณค่ะรับกระเป๋าผ้าแล้วถ่ายรูปร่วมกันเลยอยู่ข้างบนไหมลูกมาข้างบนไหมคะ มาข้างบนเลยลูก ขอบคุณค่ะ ไมโลอร่อยมากนะคะอร่อยกลมกล่อม
ครับผม
กินแล้วดีมีประโยชน์นะคะให้พลังงานสูง
อร่อยกลมกล่อม แมนครับ อ่า
อู้น่ารักมากๆเลย
ไปมองกล้องค่ะ
ขอบคุณค่ะเป็นกีฬาอะไรขึ้นหอดลูกเด้บัดที่นี่ <laughs> ที่ถึงน้องนาริตะ มาเลยนะคะใครรับหนึ่งเซตแล้วก็มาถ่ายรูปแล้วก็ไปสอยดาวฟรีได้เลย
ตัดไก่เลยแม่เอ้ยบ่สิงดอกครับคุณแม่ใส่พระอยู่ประกาศสิงครับ
ได้คือกันแม่ ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณ
สามารถนะครับผมเข้ามาดื่มได้นะครับผมลองชิมลองดื่มตัวนี้ได้นะครับผมที่ด้านขวามือของผมนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะครับ
เก็บภาพสวยๆนะคะ
ไมโลนะครับผมจากราคาปกติกล่องละสิบสามบาท
แม่นแล้วมือนี้ขายถูก
วันนี้โอ้โหลดราคาเหลือกล่องละสิบบาทนะครับผมซื้อยกแพ็คแพ็คละแปดสิบบาท
แข่งปั่นจักรยาน
ตรงนู้นครับ
ใครอยากแข่งปั่นจักรยานนะคะที่พื้นตรงนี้เลยใครชนะจะได้ของพรีเมียมจากไมโล
อ่า โอ้
ได้ของพรีเมียมฟรีจากไมโลเลยนะคะใครอยากแข่งนะคะ
นี่นะครับผม อ่า
กติกาง่ายๆไม่ไม่มีอะไรมากมายแค่แข่งแล้วก็ใคร
ครับ
วิ่งถึงหนึ่งร้อยก่อนเป็นผู้ชนะแล้วก็ได้ของพรีเมียมไป
อ๋อ โอ้
อ่าคนที่แพ้คนที่แพ้ก็ได้รางวัลปลอบใจด้วยนะคะ
บูธ ได้เหมือนกันครับผมบูธนี้นะครับผมคุณชื่อว่าเติมพลังไมโลออนทัวร์นะครับผมซึ่งเดินทางไปทั่วประเทศไทยนะครับผมให้พี่น้องเดี๋ยวลองชิมลองดื่มนะครับผมเป็นสิ่งดีๆนะครับผมมอบส่งตรงถึงจังหวัดคุณเลยนะครับผม
อ่า ใช่แล้ว อ่า ใช่แล้วนะคะ
อ่า
มาได้เลยนะคะมีใครอยากถ่ายรูปอีกไหมคะมาได้เลยนะคะ
ใครอยากถ่ายรูปสามารถเดินเข้ามาถ่ายได้เลยนะครับผมไม่กัดไม่ตอดนะครับผมเพราะว่าฉีดยาแล้ว
มาได้เลย มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
นะครับผมไม่กัดไม่ตอดไม่ปวดนะครับผม
อ่า แล้วก็ไป
นิดๆหน่อยๆ
รับไมโลดื่มฟรีได้นะคะรับไมโลดื่มฟรีได้เลยนะคะ
อ่าขอบพระคุณครับสวัสดีสมาชิกใหม่ด้วยนะครับผมที่กำลังเดินผ่านไปผ่านมา
คุณแม่พาน้องไปเอาไมโลดื่มฟรีได้นะคะ ไมโลดื่มฟรีนะคะตรงนี้นะคะ
อ่าลูกอ่ะ
อ่า
หันมาทางนู้นครับผมอ่า โอ้คือสวัสดีงามใช่ปะ
กำลังถามกันว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านพี่เล่นบัววะสั
พ่อน้องนาริตะครับผมพ่อน้องนาริตะนะครับผมวันนี้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า ครับผม
ขอบคุณค่ะซื้อไมโลเสร็จแล้วก็มาถ่ายรูปนะคะ
โอ้ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับผม
ขอบคุณค่ะมาเลยค่ะแม่มาเลยค่ะ
ขอบพระคุณ แม่เห็นแต่ได้โทษโทษโทษอย่างก่อนโอ้นึกว่าโทษอะไรอีก
<laughs>
ขอบพระคุณครับ
แม่ไปเห็นแต่ในโทรศัพท์
ตัวจริงรอก็ตัวจริงป่ะแม่ เอารอก็ตัวจริงคุณแม่มา
<laughs>
โอ้รอแค่โทรศัพท์นะแม่
อ่ายิ้มหล่อๆค่ะ
อันไหนกล้องคุณแม่ อ่า ขอบพระคุณครับ
คุณแม่มีสิทธิ์สอยดาวด้วยนะคะไปสอยดาวลุ้นรับรางวัลใหญ่ด้วยนะคะ อ่ะ ใครที่รับไปหนึ่งเส้นแล้วไปสอยดาวนะคะลุ้นรับหม้อหุงข้าวพัดลมนะคะแล้วก็กระติกน้ำร้อนรางวัลใหญ่ของเรามี จำนวนเยอะมากนะคะไม่จำกัดนะคะ
ใช่แล้วครับ ครับผม
มาเลยค่ะใครอยากชิมอยากดื่มฟรีมาเลยค่ะ
อ่านะครับผมใครเดินผ่านไปผ่านมานะครับผมเพิ่งผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับผมไม่รู้ว่าที่นี่เขามีกิจกรรมอะไรนะครับผมบูธอะไรนะครับผมที่นี่คือนะครับผมบูธเติมพลังไมโลออนทัวร์นะครับผมนี่ ดีใจไร
ขอบคุณค่ะ
เรื่องของเงินทอนเหรอแม่โอ้ อย่าลืมเงินทอนนะครับผมจ่ายแบงค์ร้อยทอนยี่สิบบาทไม่ใช่ว่าเห็นหน้าไปว่าเสียงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วตื่นเต้นนะครับผมไม่เอาเงินทอนเลยอย่างนี้ไทยๆ
อาแม่ เออ
อ่า
สงสัยเงินทอนให้แถมให้น้องนาริตะหรือเปล่านะคะ
อ่า ครับผม
นะมาเลยค่ะพี่น้องคะผู้ใดอยากชิมไม่เลยชิมฟรีด้วยพี่น้องเด้อ มาเลยค่ะชิมฟรีชิมฟรีพี่น้องชิมฟรี
ซิมฟรีนะครับผมซิมฟรี
อ่า แล้วก็เซ็ตละแปดสิบบาทแถมกระเป๋าผ้าแล้วก็มีสิทธิ์สอยดาว
โอ้โห ครับ
รับสิทธิ์สอยดาวฟรีนะคะซื้อหนึ่งเซ็ตสอยดาวฟรี ซื้อสองเซ็ตสอยฟรีสองนะคะ อ่ามาเลยค่ะใครอยากชิมแบบฟรีๆมาที่บูธของเราได้นะคะ
ใช่แล้วครับผม
มาเลยพี่น้อง
ฝั่งนู้นนะครับผมสอยดาวนะครับผมปั่นจักรยานแข่งรางวัลชิงรางวัลนะครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณนะคะ รับไมโลหนึ่งเซตมาถ่ายรูปได้เลยนะคะรับไมโลหนึ่งเซตมาถ่ายรูปได้เลย มาเลยนะคะปกติขายกล่องละสิบสามบาทวันนี้ขายกล่องละสิบบาทเท่านั้นนะคะเซตละแปดสิบบาทแถมกระเป๋าผ้าด้วยพี่น้อง กินฟรีน้ำพี่น้องกินฟรีน้ำเด้อ รับกระเป๋าผ้าไปแล้วก็ไปสอยดาวฟรีเลยนะคะ รับกระเป๋าผ้าหนึ่งเซตนะคะพร้อมไมโล
ครับผม
นะคะหนึ่งแพ็ค ไปสอยดาวฟรีได้เลยนะคะ อ่าใครที่เพิ่งเข้ามานะคะใครที่เพิ่งเข้ามายังไม่รู้กติกาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ครับ
เออ มารับหนึ่งเซตแถมกระเป๋าผ้าแล้วก็ถ่ายรูปฟรี
ใช่
และก็สอยดาวฟรี
ครับผม
อ่าลุ้นรับรางวัลใหญ่กันไปเลย
สามารถ นี่เด้อพาลูกพาหลานมาซิมเบิงก่อนนะครับผมชิมดูนะครับผมแล้วก็สามารถซื้อกลับบ้านได้นะครับผมในราคาแพ็คละ
ค่ะ แปดสิบบาท
แปดสิบบาทนะครับผมซึ่งแถมถุงผ้าด้วยหนึ่งถุงครับยังได้ลุ้นรางวัลนะครับผมสอยดาวตรงนู้นนะครับผมแล้วก็เล่นเกมปั่นจักรยานแข่งกันนะครับผมสามารถรับรางวัลได้อีกยังได้อีก
อ่าใช่ ใช่ ค่ะ
อ่า
ไมโลอร่อยกลมกล่อมนี่คือเอกลักษณ์เฉพาะของไมโลเท่านั้นนะคะ
เป็นรสชาติเอกลักษณ์ของเขาเลย
แซ่บ แมน
แมน
แซ่บไม่ได้แซ่บธรรมดากลมกล่อมด้วย
กลมกลมกลมกล่อมนะครับผม
กลมกล่อมและก็ยังมีประโยชน์ให้พลังงานสูง อ่า
สูงคักสูงแน่
แมนน้องๆจะได้มีแรงในการเรียนรู้และทำกิจกรรมต่างๆได้ตลอดทั้งวันเลยดื่มได้ทุกวันทุกช่วงเวลานะคะ